ขึ้นตัวอย่างชุดแรกควรทำไซส์อะไร และควรทำกี่สี ใครที่เป็นมือใหม่กำลังเริ่มต้นและติดคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันในคลิปเลยมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ หลายๆคนก็คือจะถามคำถามเนี้ยเข้ามาเยอะมาก วันนี้พัดก็เลยจะมาตอบคำถามนี้แบบละเอียดเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยเนาะ ก็คือหลายๆคนเนาะสงสัยว่าแล้วเวลาที่เราขึ้นตัวอย่างอย่างเงี้ยเราควรจะทำไซส์อะไรดีคำตอบก็คือควรจะต้องทำไซส์ที่มีคนลองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นตัวอย่างแรกมาแล้วอะค่ะ ชุดมันจะไม่ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยอย่างแบรนด์ของพัดเนาะ ก็คือเวลาขึ้นตัวอย่างหนึ่งชุดเนี่ย ก็จะแก้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดที่แบบแบบใหม่เลย detail เยอะๆ ยากๆ อันนี้ก็อาจจะแก้สูงสุดถึง หก ครั้งก็มีนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาขึ้นตัวอย่างควรจะขึ้นเป็นไซส์ที่มีคนลอง เพราะทุกครั้งที่เราแก้ค่ะ เราจะได้ลองได้ แล้วก็จะได้รู้ว่าเออมันสบายไหม มันพอดีไหม หรือมันมี detail อะไรที่เราจะต้องปรับแก้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ทุกรอบ แล้วเราจะต้องจ้างนางแบบมาลองทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะเป็นอะไรที่แบบสิ้นเปลืองมากๆนะคะ ดังนั้นสรุปให้เลยนะคะ ไซส์ที่เหมาะกับการขึ้นตัวอย่างก็คือไซส์ที่มีคนลองนั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วก็มักจะเป็นไซส์ที่เจ้าของแบรนด์ใส่นั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ ก็คือคนก็ยังถามเข้ามากันเยอะมากๆว่าคุณภัทแล้วตอนที่เราขึ้นตัวอย่างเนี่ย เราต้องขึ้นทีเดียวทุกสีไหมหรือว่าขึ้นแค่ตัวเดียวก่อน สมมุติว่าเราอะทำ pattern มาหนึ่งแบบถูกไหม แต่แบบเนี้ยเราจะทำทั้งหมดสามสี เวลาขึ้นตัวอย่างเนี่ยเราขึ้นแค่หนึ่งสีก่อนนะคะ แล้วขึ้นตัวอย่างนั้นนะคะ ให้ pattern ผ่านให้ตัวอย่างผ่าน พอแบบ perfect แล้วอะค่ะ เราค่อยขึ้นตัวอย่างสีอื่นๆ เพื่อที่จะเอามาถ่ายแบบ ดังนั้นนะคะ ตอนที่ทำชุดแรกเลยชุดตัวอย่างชุดที่หนึ่งเนี่ย ก็คือขึ้นแค่หนึ่งสีหนึ่งไซส์เท่านั้นพอนะคะ พอทุกอย่างผ่านแล้วเราค่อยสั่งสีอื่นๆ และไซส์อื่นๆ เพิ่มนั่นเองค่ะ โอเค คลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้แบบเคลียร์ๆเลยนะคะ สุดท้ายฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ บ๊ายบาย